สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับคนเขาเบิ่งคลิปนี้ขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญครับผมปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นครับพี่น้องคิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองร่ำรวยสุขผู้สุขคนครับผมเอามื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับผม แต่ว่ามื้อนี้ ใส่เหยื่อฮวกครับถารุ่นถาค้อน ติดตามชมกันครับผมว่าสิมีแต้มบ่ มาครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้วแต้มแรกมาแล้วโอ้ยเหยื่อฮวกเฮา เหยื่อฮวกอึ๊บ โอ้ กระดิก เฮ้ย หลุดซ้ำ โอ้ยดึงบ่ออกหลุดซ้ำครับผมพี่น้องเอาพลาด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 เอาไหมเอาไหมเอาไหม มาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้ว แต้มแรกเฮา นี่ปลาค่อใหญ่ครับ เอาละ นี่ครับ เหยื่อฮวกเหยื่อฮวก น้ำใสครับ นี่ครับ โอ้คืออยู่ พี่ครับทางนี้เป็น ป่าเขาเขียว ทางนี้ น้ำท่วมเขามาลองทองแท่นครับ เอามันครับผม โอ้ยหาขัวเอ้ย หลุดลงน้ำไปแล้วพี่น้องเอ้ยหลุดมือ โอ้ยหยังวะ หลุดมือครับ เงือดไหล โอ้ยตาย ปลาเสาเบ็ดครับ โอ้เนาะเงือดไหล เดี๋ยวปลาคอตัวหนึ่งหลุด มือ ครับ ตัวนี้เติบอยู่แม่ว่าหันไหม ตัวใหญ่หลุดไปแล้ว บ้านที่นี่เฮา เหลือตัวน้อยๆพี่น้องเอ้ย แต้ม แรกหรือเปล่า นี่ เอา แต้มแรกเด้อพี่น้องเด้อ เงิดหลาย รอบสองเอาเงี้ยขี้เดียนมาปักไว้ครับ ดูพี่น้อง มันก็ตัวใหญ่เกิน กินหัวอยู่ตั้งหากโอ้ ทางนี้ก็ห้อยดึงอยู่ครับ แต่บ่ติดมาแล้วพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับ ปลาหยัง นี่ ปลาดุก ใส่สวยครับผมพี่น้อง มัน มาแล้ว งานผม1 2 3 4กับเพชรหลุดครับผมพี่น้อง มาเบิ่งของพ่อใหญ่บ่านี่ ป๊าดไปใส่เอาอยู่สางใดมา <laughs> ติดเลี่ยงหลังครับผมมีแต่ปลาเข็งเลย เอา มากัน3คนครับอันนี้ หมานหลายก็มูสมก็ผ่องใหญ่อยู่ดีเนาะ <laughs> มีหอดปลาไหล มีหอดโอ้ตาปลาเข็งหลายปลาคอสอง จัง นี่ครับ ทีมงาน <laughs> ทีมงานหากินหมาน อันนี้อีกคนหนึ่งครับ เอา
ปลาลูกคอกตัวนึง
นี่ละผมเห็นรุดตัวซ้ำนี่ละ <laughs> ได้สองตัวโอ้หมันอยู่ผู้เดียวเอ้าพี่น้องเจอกันมื้ออื่นเช้าพุ่นละ ไม่ไหวแล้ว <laughs> สวัสดีตอนตี 5เด้อพี่น้องเด้อมาเก็บเบ็ดครับ เอาละ หลังนี้ถือปลาครับ โอ้ ปลาใหญ่ปลาใหญ่ กินลึกแบบนี้แหละชอบ อย่าหลุดอย่าหลุด อย่าหลุดนะ ใส่สวยครับ นี่ครับ เหยื่อฮวกก็ยังดินนาวๆคือเก่าอยู่หลังนี่ อึ๊บ นี่ เตรียมแหลกงามๆมาแล้วครับ โอ้ ไปเบิ่งกันต่อครับสิมีแต้มอีกบ่ เมื่อคืนบ่หมานเลย ผู้เฒ่ามันพากันหมานอยู่ ผมก็เลย กลับเลย ให้มาลุ้นยามเช้าเอาครับรู้สึกว่าเสียงดิ้นดิ้นอยู่ต้นหนานี่พี่น้องเอ้ย ดิ้นอยู่ซื่อใด มีเบ็ดบ่ มันต้องมีแม่ได้ยินเสียงตามๆอยู่ไหม หลังนี้บ่โอ้ยนี่ครับ หลังนี้หลังนี้ ปลายัง โอ้ยปลาคอครับผม คอมีแต่ตัวงามครับ เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วพี่น้อง ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเด้อ อย่าหลุดเด้อ โอ้ อันนี้ก็ถอนยากครับ ขึ้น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  เฮ้ย มาแล้วพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ปลา ใส่สวยคือกัน อย่าดิ้น โอ้ มันหมานครับผมมันหมาน ยามเช้ามาสองแต้มแล้ว หลังนี้ว่ามันดิ้นดิ้นดิ้นแหละพี่น้อง อู้ปลาเข็งใหญ่ครับ ปลาใหญ่เมื่อคืนได้ปลาเข็งมีแต่รุ่นนี้แหละ พี่ครับ รุ่นฝ่ามือ ตัวใหญ่ บ่ มันสิได้แค่สามตัวนี่บ่ ดินคอยแท้ ปลาเข็งอีกแล้วครับ มันเสย สี่โตแล้ว นับแต้มเด้อพี่น้องเด้อ ตัวน้อยก็นับครับ ใกล้สิหมดเบ็ดแล้วล่ะ ปลาเข็งคือหลายแท้ นี่ครับ มัน อีปู กินปลาค่อน้อยครับ หน่อยเกิน นี่ ผลงาน รอบเช้า ผู้หมานก็ยังหมานคือเก่า <laughs> เบิ่งติล่ะพี่น้อง โอ้ คันมีเบ็ดอีกจัก120นี่พอดีดี เนาะ คันบ่เมื่อยวะ นี่ครับ รอบเช้าเพิ่นหมานก็สิประมาณโลกว่าอยู่นี่เนาะ ปลาค่อในตัวนี้ล่ะ <sighs> อ่ะ นี่ของผมอ่ะ นี่ ของแท้ นี่ คอสองตัว ต้ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เออ ปลาเข็งห้ามาเด้พี่น้อง หมานอยู่เด้ เป็นไดเนาะทางคุณ หมานบ่เนาะ อ้าวพี่น้อง คลิปนี้ก็สิฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ
มันจะถุงโป
เจอกันคลิปหน้า พอมันกว้างพี่น้อง เบ็ดจักร้อยพอดี 120 คันบ่เมื่อยใส่ ได้อยู่
คือถุงสิวแว่นๆนั่นน่ะ
จังของพ่อใหญ่มื้อคืนก็ได้ส่ำกัน ส่ำกันกับนี่ละ เครื่องของพอดีรวมกัน <laughs> แล้ว โอ้ มาเบ็ด 70 หลังพี่น้อง ของผม 50 กว่า 60 เนาะ มันก็บ่ต่างกันหลายดอก แต่ว่ามันผู้หมานผู้บ่หมานเนาะ คือว่าละ คลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ โอ้ เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว <laughs> รอบแรกกี่เดือน โอ้ นี่ ผู้เพิ่นหมาน สองแต้มใหญ่ๆครับผมพี่น้อง <laughs> นี่เราหาอยู่หากินเนาะ ก็มีหมานแน่บ่หมานแน่ก็ปะปนกันไป ตอนนี้คือหมานคักแท้เนาะ ใส่วิชาใด ใส่วิชาใดเจ้าวะ ทั้งกลางคืนทั้งกลางเช้า